ดูครับการทำงานของพคลครับ มือหนึ่งจับ control นะครับเร่งรอบเลี้ยงรอบมือหนึ่งต้องคอยประคองห้ามล้อ อีกมือต้องใช้ปัดน้ำฝนถามว่าคนเรามีสองมือใช้มือไหนด้วยเนี่ย ใครเห็นบ้างครับความลำบากของพคลเนี่ย น้ำก็เข้าในแคป นั่งเครื่องก็นั่งไม่ได้ฝนก็สาดโอ้สุดยอด การรถไฟเรา
เสาก็มองไม่เห็นครับ เสาก็มองไม่เห็น สัญญาณก็มองไม่เห็นนะครับ
ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ไม่ได้ครับ สังเกตดูให้ดีครับท่าน ไม่มีสัมผัสหน้ากระจกเลย สิ่งที่ขอไว้เนี่ยได้แค่นี้แหละ